ป๊าด จะได้มามันคักมันแน่แท้ ตัดแล้วก็อันใส่ปุ๋ยเด้อบัดนี้ จะไปเฮ็ดแนวใด ใส่ปุ๋ยหญ้าให้ควายว่าซั่น อืม สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะเบิ่งคุณทิม หว่านปุ๋ยเด้นั่น ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยบ่แม่นน้อยๆทุกคน เฮาก็สิใส่ได้หลายอยู่เดะ ปุ๋ยถุงหนึ่งเขาใส่ได้เป็น สองสามไร่ เบิ่งคุณทิมเบิ่งคุณทิมเบิ่งคุณทิมปุ๋ยยูเรียถุงหนึ่ง หว่านหญ้านี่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 ข้างบ้านเจ้าของนี่ยายเพ็ญว่ามัน ว่ามันกำว่างกำว่างพู้นล่ะ หว่านไปนี่ แล้ว หว่านหม้องนั้น นั่นแหมนั่นแหม หม้องที่เพิ่นไถปลูกหญ้านั่นน่ะ หญ้าบ่ทันได้ขึ้นเอาปุ๋ยไปหว่าน แนมไปนี่ก็ขาวจานพาละมีแต่ปุ๋ย อุ้ยเพิ่นละเงิด <laughs> ปุ๋ยถุงนี้ซื้อมา แปดร้อยกว่าบาท ปุ๋ยยูเรียนี่ ทั้งพี่ก็บ่ได้หว่านย้อนอิหยังย้อนเลยนี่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  แนมไปนี่เห็นแต่ปุ๋ยขาวอากลากอยู่นั่น เราเอาไปกองไว้ติ เราบ่ถามยายเพ็ญเลย ยายเพ็ญก็ว่าสิหว่านเองเด้ สิหว่านให้เราเด้ จัด หว่านก่อนยายเพ็ญเลย อืม ทุกคนเห็นบ่ งดหลายปุ๋ยยูเรียถุงหนึ่งมันหว่านได้เคยหน่อยติทุกคน คุณ คุณน่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อืมพับถุงแล้วนะ คักบ่ <laughs> ทุกคนเบิ่งแล้วหว่านปุ๋ยบ่แตกเบิ่งแหน่เนี่ย คุณทิมหว่านปุ๋ย ทุกคนเบิ่ง กองโอโจอยู่นี่หว่านเอาหยังนี่มองจังสิ โอ้ยนี่เป็นไรอยากหัว พุ่นน่ะ คันได้อีหยังมาก็ฟ้าวแต่เฮ็ดเด้พุ่นจังซี่ก็มีแตกแน่อยู่ดอกหวะ อืม <laughs> โอ้ยพุ่นขึ้นไปฮอดนำถนนหนทางพุ่น มีแต่ปุ๋ยคุณทิม โอ้ยเจ้าเฮ็ดอีหยังดอกพ่อใหญ่ ตาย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  ขาวอากลากอยู่ เขาก็วันบางๆผิวๆเนาะปุ๋ยยูเรียเลยเด้นี่ทุกคนนี่ อย่าไปละเงิดหลายปุ่นแนมไป ปุ๋ยขาวจันพานอยู่โอ้ย อากลากอยู่มีแต่ปุ๋ย มันก็มันโพดอยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดบ่ปรึกษาหารือกัน ไปซื้อพันธุ์ข้าวนั่นละ ก็เลยได้ปุ๋ยมาถุงหนึ่ง ไปหาข้าวก่ำข้าวดำ มาหว่านเป็นข้าวปลูกพันธุ์เนาะที่นี่ร้าน ที่เพิ่นขาย พันธุ์ข้าวน่ะ อยู่พะยัคฆ์เพิ่นบ่มีข้าวก่ำนั่น ข้าวก่ำบ่มีค่ะทุกคนที่นี่ก็เลยอั่น พอดีโชคดีเนาะค่ะเนาะพ้อคนที่เพิ่นรู้จักว่าผู้ใดมีนั่นล่ะยายเพ็ญก็เลยได้ คุณทิมก็เลย ซื้อปุ๋ยมานำปุ๋ยยูเรียนี่ ดูเอาค่ะ ขาวอากลากอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อทุกคน <laughs> หญ้าบ่ทันได้เกิดเลยนี่มันสิจั่งใดนี่ โอ้ยเนาะ <laughs> เงือดหลาย ทุกคนเบิ่งยายเพ็ญ หมดคำสิเว้าเลยแล้วหว่านเอาอีหยังนี้ เขาก็หว่านจั่งซี้เจ้าค่ะหญ้าให้มันอยากให้มันเกิดหม้องจั่งซี้แทนที่เราสิหว่านเดะนี่นี่หม้องจั่งซี้บ่มีบ่มีปุ๋ยเลยนี่ นี่ บ่มีปุ๋ยเลยนี่จั่งซี้ บ่มีปุ๋ยจักหน่วยจั่งซั้นก็เป็นตาหว่านดุนอาจสิหว่านไว้ให้แม่เฒ่าให้มันหญ้ามันขึ้น ฝนตกมาเนาะมันถูกฝน มันละลายหญ้าก็เขียวตื้อแล้วนี่ เขาก็หว่านจั่งซี้เนาะ เออสิหว่านนี่เขารอให้มันหญ้ามันเกิดก่อนหญ้าบ่ทันได้เกิดอยู่นี่แล้วปลูกนี่มีแต่หญ้าอั่นหญ้าเก่าเดะนี่ <laughs> หญ้าที่ ธรรมชาติหญ้าอันเก่าที่เราไถนี่มันเกิดอยู่นี่ หญ้าบ่ทันได้เกิดหว่านปุ๋ย เฮ้ย นายผัวเด้เนาะพู้นน่ะ หมดมิลลินเลยถุงถุงหนึ่งยูเรียถุงหนึ่งหมดมิลลินเลยนี่ ขาวอากลากเลย พู้น ขาวอากลากเลย โอ้ คันไปเว้าให้แม่เฒ่าเพิ่นฟังแม่เฒ่าคือสิ หมดคำสิเว้าแล้วเนาะนี่เนาะเบิ่งพู้น <laughs> โอ๊ยยายเพ็ญเลยอยากหัวทุกคน <laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอา โอ้ยอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดให้แม่เฒ่าอยากเฮ็ดอยากอันนี้ก็ก็โพดก็บ่ถามกันแหน่เนาะอือ อือพู้นน่ะ กองโอโจเลยทุกคนเบิ่งพู้นขาวอากลากมาเลยพู้นพู้นอีกพู้น <laughs> หญ้าบ่ทันได้เกิดอิหยังเลยมันสิเกิดบ่บุ อือพู้นน่ะ ขี้ควายเพิ่นก็ใส่แหน่เดะนี่ เขาก็หว่านบางๆเนาะผิวๆเนาะอือให้หญ้ามันเกิดเนาะ คันหญ้าเกิดแล้วเขาเขาก็หว่านอันนี้หญ้าบ่ทันได้เกิดอิหยังอยู่พู้นขาวเปิ้นมีแต่ปุ๋ยขี้ มีมีแต่อั่นปุ๋ยอันนี้ทุกคนปุ๋ยยูเรีย อือ ปุ๋ยขี้ควายเนี่ยเราใส่จักถุงดอกหลายถุงอยู่เด้ ดำๆนี่หม้องนี้ก็แม่นเด้นี่ ปุ๋ยขี้ควายเด้นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่น หว่านแล้วเพิ่นก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงพุ่นกับหมาพุ่น ทุกคนว่า หว่านให้มันเกิดหยังนี่มันหญ้ามันได้เกิดอยู่นี่มันจะเกิดว่าเรานี่มันเข้มมันอันนี้ปุ๋ยบัดนี้มันจะเกิดให้บ่บาดนี่ เอ้ยพุ่น อืม พุ่น โอ้ย คันเฮาเว้าคันอันนี้ก็บ่ได้อีกเด้นี่ เครียดให้เฮาเด้นี่ อืมเพิ่นว่า หน้าที่ของเพิ่นเพิ่นปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าให้เพิ่นลองเฮ็ดลองทำเพิ่นว่าเพิ่นว่ายายเพ็ญเด้ อืมเฮาสิไปจมให้อันนี้ก็บ่ได้อีก พุ่นน่ะ คันลองยายเพ็ญไปว่าเบิ่งนี่เธอคือหว่านตอนนี้เธอคือบ่รอให้มันหญ้าขึ้นก่อนเธอจังหว่าน เครียดอีกเด้นี่เว้าบ่ได้อีกนี่นี่แหละนี่เนี่ยมันเป็นจังซี่แหละทุกคนจังซี่ก็บ่หว่านนี่นี่ อืม จังซี่ก็บ่หว่านบัดนี้ ไปหว่านไปหว่านใส่ขี้ดินพุ่นหญ้าบ่ทันได้เกิด ขยะปลิวมา ทุกคนว่า โอ้ย หมดคำสิเว้าเลยบัดนี้ เหลือใจหลายเด้บัดนี้เนาะ เหลือใจ เหลือใจให้ฝรั่งเด้เนาะ อืม อากลากอยู่นี่ ขาวอากลากปั้นเกลือโลด มีแต่ปุ๋ยยูเรีย อืม ตายตาย ทั้งปีก็บ่เห็นใจดอก ขยะ ขยะปลิวมาเนาะค่ะเนาะเก็บขยะ มาทักมาทายเด้อก็เด้อ คลิปนี้ จมให้ฝรั่งนี่ล่ะ มันกับมันโพดมันโพ เฮ็ด ผิดเฮ็ดถูกอยู่นี่นะ แนวใดก็ได้ บ่ปรึกษาเฮาเลยนี่ อยากหว่านอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอาโลด ป๊าดโธ่ แม่เฒ่าคือสิปากบ่ได้ดอกคือ ปุ๋ยราคาแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาท หญ้าบ้านเกิดอยู่บ้านปุ๋ยละ ใส่หมดเลยพะนะยูเรียนี่คือมันฤทธิ์มันแห้งเด้ เขาหว่านเขาหว่านอย่างเขาก็หว่านบางๆผิวๆเด้ ซัดเอาแต่อันนี้เลยคุณทิม อืมมองนี่เขาบ่เห็นมีดอกนี่แถวนี้ บ่ได้ใส่ดอก ไปใส่แต่ หมองหันน้อยนึงนั่นแล้วก็แถวหมองเพิ่นนั่งนั่น แต่บ่ว่าแนวใด อืม อืม งึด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  นี่ เราเริ่มหว่านจากนี้ จากนี้เนาะค่ะเนาะ ขึ้นไปหาหัน แค่นั้นเอง อืม จังซี่ก็โอเคอยู่ดอกมันมีหญ้าแต่ว่าหม้องเมื่อกี้นี่แม่หญ้าบ่ทันได้เกิดอยู่ ปลูกหญ้าบางหันนี่หญ้าบ่ทันได้ปงอีหยังย้อนเลย ใส่ปุ๋ยละ งึดหลาย ตาบ่ได้เด้นี่ โอเคบ่ ไทยเอส โอเคบ่
Soda, okay?
โซดาโอเค
Soda, okay? Special menu, okay?
<laughs> งึดหลาย <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่งึดงึดงึดเจ้าอีหลีว่ะ หมดคำสิเว้า แล้วมากินปุ๋ยเด้ โซดาพ่อว่า
What'd you find?
ทุกคน เม็ดปุ๋ยเต็มอยู่ข้าวอากลากอยู่ ปุ่น โอ้ย
What you got? Hen?
บน โล
I hope you don't have hen dog.
เอาวานไปหันไปหัน
Soda trying to give you something.
ใส่จะหมดมีหลิเลย เอาบ่ได้เองฮะโกโก้ ฮะ ยายเพ็ญน่ะเห็นตอนเพิ่นไกลแล้วแล้วเห็นเพิ่นมาวานอยู่แถวนี่แต่ว่าทางพุ่นยายเพ็ญบ่เห็น เพราะเพิ่นวานหญ้ายายเพ็ญก็เข้าใจว่าเพิ่นสิวานซุ่มที่ว่า
Soda, bring that over here.
จังซี่เนาะ นี่เนาะเนาะจังซี่บ่คิดว่าเพิ่นสิไปวานหม่องหัน
Bring it. Come on.
บ่คิดว่าเพิ่นจะไปวานหม่องเพิ่นปลูกหญ้าใหม่ หญ้ามันบ่ทันได้เกิด จังได๋จังไปใส่ไว้มันจะเกิดบ่ล่ะวันนี้พ่อใหญ่ มันเค็มมันจะเกิดบ่ค่ะทุกคนยายเพ็ญบ่มีประสบการณ์ในการปลูกหญ้าเด้อ บ่มีเลยยายเพ็ญเห็นแต่หญ้าเขาขึ้นแล้วมันโป่งมันหยังแล้วเนาะ เขาจังใส่ปุ๋ยเนาะ
No, you don't need this.
เอ๊ะพ่อใหญ่ไหม
No.
ไปให้พ่อ เอาไปเอาไป ไปทิ้งขยะ
Something to her leg for.
โกโก้เรียนมาขาบขยะจากมือยาย เพ็ญไป
No, don't tear it apart. Just give it to me.
แต่ก็ไปเล่นกันนะ <laughs> ไม่เป็นไงอยากหัว คลิปนี้ก็มาจมให้ฟังเนาะค่ะเนาะ โอ้ยก็ได้ก็ดีอยู่ดอกเดี๋ยวผัวดีเดี๋ยวผัวมันขยันอยู่เนาะค่ะเนาะเพียงแต่ว่า บางอย่างแล้วก็ เจ็บบ่ถามเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ถามเฮาแน่หญ้ามันบ่ทันได้เกิดก็หว่าน อืม บรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนมื้อนี้อึมครึมอึมครึมฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆพุ่นเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิตกอีกบ่นี่ ยายเพ็ญก็มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อแต่ว่าฮ้อนอบเอาเด้ hot เนาะ hot เดี๋ยว ฮ้อนฮ้อน
Hot cocoa.
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายโกโก้โซดาบายบ๊ายบาย